ช่องผักกาด Channel มาแวว
ปืนยิงขึ้นฟ้า เอาไหมเอาไหม เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า
ปูหมูกระทุปูปะ ปะปูปะปูปะปูปะหมูกระทะปะปูหมูกระทุปูปะ ปะปูปะปูปะปูปะ ปาก ปากบ่นว่าอ้วนแต่อยากชวนเธอกินหมูกระทะ
นี่นะฮะเรากำลังจะ ไปดูอาหารกัน
เหนื่อยแปรเปล่าแล้วล่ะมากินหมูกระทะกันไหมพี่บ่าวน้องจะปิ้งให้หากพี่ชายจะ
ตามมาเลยครับ ตามมานะมาดู อันนี้จะเป็นผัก อันนี้จะเป็นผัก มีผักสด มีอะไร เครื่องเคียง มีถั่วงอก มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มีแครอท มีข้าวโพด แล้วก็มียำ ที่ส่วนประกอบของยำเราจะยำไหม อาจจะมี ตีนไก่ มี อ่า ไก่ยอ แล้วก็มีเครื่องยำ มีน้ำยำต่างๆ เราจะดูการยำเลยไหม อ่ะ ไหนๆก็มาแล้ว เรายำกันเลย อันดับแรกเรา อุปกรณ์ที่เราจะใส่นี้คือจะมีเครื่องเคียงต่างๆ เดี๋ยวเราก็ใส่ผักสักนิดนึงเนาะ สักสองอย่าง มีขาไก่ นี่ แล้วก็ไก่ยอ อันนี้จะเป็นไก่ยอ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุง ก็จะมีหอมใหญ่ อันนี้เราใส่หอมใหญ่ มีมะเขือเทศ มี ผักใส่ไปก่อนนิดนึง อ่า อันนี้จะเป็นน้ำยำยั่วๆ หรือน้ำยำนะฮะ อันนี้เราก็จะใส่มา ใส่ลงหม้อยำของเรา อ่า คน สวยงาม รอแดดเนาะทางนั้น ใส่น้ำร้อน
แทนแทน
แต่แทนเราได้แล้วยำนะฮะ ตอนนี้เราก็จะนำเอาอุปกรณ์ นี่ อุปกรณ์ที่จะใช้กิน มีตะเกียบ มีจานแล้ว นี่อาวุธเราพร้อมนะฮะ ที่เราจะทำไปกิน มีช้อน มีช้อน
ว้าวว้าวว้าวมาแล้วนี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มทั้งรสเผ็ดและน้ำจิ้มรสหวานนะอร่อยมาก นี่ก็จะเป็นโซนเนื้อนะฮะเนื้อหมูสามชั้นชนิดต่างๆ หมักด้วยซอสต่างๆนะคะโอ้โหน่ากินมากเลยสามชั้นยั่วๆมีทั้งหมูบดหมูชิ้นนะคะแล้วก็มีปลา มีปลาหมึก หลายอย่างปลาหมึกกรอบมี ลูกชิ้น
สวัสดีจ้า วันนี้เราถ่ายที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านเลิศรสหมูกระทะนะคะ วันนี้เราใช้กระทะ ไม่ใช่กระทะจาเวล ไม่ใช่กระทะทองเหลือง เป็นกระทะอะไรก็ไม่รู้ ใช้ได้ดีเหมือนกัน เดือดแล้วฟดบบบับบบบับบบับ ไม่ติดกระทะนะคะ เคลือบด้วย ไม่ใช่เคลือบด้วยเทฟลอน แต่เคลือบด้วยน้ำมันหมู มันเลยทำให้ไม่ติดกระทะ ดูเนื้ออมชมพู ยั่วๆขาวสวยหอมหวานนะคะนี่ หยิบขึ้นมาเนื้อเด้งมากนะคะด้วยกระทะนี้นะคะเดือดบุ๊บบับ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 บับนะครับจิ้มด้วยน้ำจิ้ม ยั่วๆขึ้นมานี่นะคะเดี๋ยวจะชิมให้ดูว่าอร่อยแค่ไหนไปกินกันเลยดูนะมาเลย
ลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ